โอ้ หมาน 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 ยกเบิ่ง ยกเบิ่ง โอ้ยเนาะ คุบ่ได้ใส่ <laughs> แม่นหยัง อย่าปัดนะ <laughs> คักคัก หมานเนาะ ต่อหมานเนาะ ฮะ ปลาหยัง เบิ่งดู เบิ่งดู ปลาหยัง ปลาคอ ปลาคอใหญ่
ปลาใหญ่อยู่
จับเอาบ่ เจ้าจับบ่ หืม เจ้าจับเอาบ่
ปลาคอแล้ว
ปลาเจ้า
ปลาคอแล้ว
ปลาคอ
ปลาคอ
เออ นี่นั่นบ่มดิน
ปลาคอแล้ว
เออ โธ่ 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 ได้ตัวใหญ่แท้เว้ย สองคนถือ เอา เอา นี่แหละ เขาจะเจนสิบกปะเนาะ
บันเทิงดี
มื้อนี้ก็มาดูดปลาเนาะ ทีมงานกำลังคุมกับจักอยู่ โม่เป็นหยังเนาะ มันหัวเทียนมันบอด ตอนนี้ก็ยังติดเครื่องบ่ได้อยู่ แต่มื้อนั้นก็ดูดจูบมันก็ลงหน่อยหนึ่ง นี่เพียงผักมันลง
คือบ่เต็มแฮงวะ
น้ำยังไหลเติบ ควายไปตอกเนาะ มันเลยบ่ไหล โตเฮากองไว้ นี่แหละ น้ำก็ยังเพียงนี้แหละ ส่ำนี้แหละ บ่ฮู้ว่าสิได้ดูดบ่หรือบ่มื้อนี้
เราเป็นผู้นั่น เฮาสิเป็นผู้ดึงเดียว
หัวเทียนมันตายเนาะ ติดแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว มันน้ำบ่ขึ้น เฮ็ดตั้งใหม่ ติดใหม่ตั้งใหม่แล้วติดเครื่องบ่ได้บาดนี้ มาเริ่มใหม่เนาะมื้อนี้ เอาหัวเทียนใหม่มาใส่ นี่ ซื้อหัวเทียนใหม่มาใส่ กาแข เขาจะเจนสิบกปะเนาะ
มันช็อตแฮง
หลังจากที่ไปซื้อ เมื่อซื้ออยู่บ้านพุ้น
จับแล้วเชือกนี่ แม่นแม่นแม่น
โอ้ย เอาคอยเลย เอาแฮงนี่ติ
มาพี่
นั่น ลักติดแล้วเพื่อนถ่ายจับ โอ้ย เรียบร้อยว่านี่ สิขึ้นนี่บ่ คือบ่ขึ้น เอาขี้ตมเปื้อใช่ไหม เอาขี้ตมเหนียวๆติ
เอาขี้ตมเหนียวๆ เดียว
โธ่ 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 ได้โตใหญ่แท้เว้ย <laughs> สองคนถือ เอา เอา พิลึก พิลึก ปลาหนองนี่ อ๋อ เบิ่ง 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 เบิ่งปลาใหญ่ก่อน ใช่ ใช่ โอ้ เอา ใช้สีไทย ใช้บาท ใช้กระถาง ไปใช้ก็อันนั้นกระสอบไว้ ผ่านไปหลายชั่วโมงเนาะ ก็ยังมิดจิเลอยู่ น้ำก็สิบกแล้ว ปลาก็ยังบ่เห็นปรากฏโตอยู่ สงสัยนี่สิบ่มีปลาเลยเนาะ บาดนี้ นั่น เห็นแล้วตัวนี้ จวดจ้า เอ้า นั่น นั่น โอ้ย อย่าแต่เท่านี้โลด เริ่มแสดงโตแล้วเนาะ โอ้ ทางนั้นก็ลงมาแล้ว บักเฒ่าลงมาแล้ว โอ้ หากะเริ่มเห็นแน่เนาะ เอ้า เบิ่งดูสิจับ นี่ กินหญ้าตอนนี้ หญ้าน้อย หญ้าบักเฒ่าวะ ปีนี้เป็นไงเนาะ หนองใต้ก็บ่ได้ หนองเทิงก็สิบ่หลายนี่ สิบ่พอได้ผู้ละโตซำบ่อนนี่นะ นี่ โอ้ หมาน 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 ยกเบิ่ง ยกเบิ่ง โอ้ยเนาะ คุบ่ได้ใส่ <laughs> แม่นหยัง อย่าปัดนะ <laughs> หาเก็บมาหอยแล้ว หมดแล้วบ่ ว้าว หมดไวเลย น้องปลาดุกเด้อ
ทั้งกุ้งทั้งซิวเลย
<laughs>
ว้า จะได้ผู้ป่าวะ จะได้ผู้ป่า บ้านไอ้ที่ดึกที่ตอมจะนอนนะแล้วเบื่อลง เข้าลงเลยน้องใหญ่ที่โตบ่ลง
ตอนนี้ก็ ถือว่าแล้วแหละป่าเนาะ โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว มาดูมาดูมาดู โอ้ยป่ากันเนาะ <laughs> คักคักหมานเนาะต่อหมานเนาะ ฮะ ปลาหยังเบิ่งดูเบิ่งดู ปลาหยัง
ปลา
ปลาคอ
ปลาคอ
ปลาคอใหญ่
ปลาใหญ่เยอะ
จับเอาบ่จะจับบ่
ปลา
หืม เจ้าจับเอาบ่
ปลาคอแล้ว
ปลาเจ้า
ปลาคอแล้ว
ปลาคอ
ปลาคอ
นี่น่ะบอมดิน
ปลาคอแล้ว
เอาไปไหว้ไปไหว้ ไปไหว้บอนหมูมันพุ่น
ปลาคอ
ปลาคอ อย่าให้มันเหียได้จะนอนมันดิ่น ดึงขึ้นที่ช่อง <laughs> ไว้ในคุอันเด้อ ไว้คุไอ้คุ เอามันสิลงน้องแล้วบัดนี้ได้ ดึงขึ้นในช่องมันดึงขึ้นใน
เขาแนมเบิ่งแม่แดง แค่น่าเอิญจะหอย
คือว่าเบิดเลยเนาะปลากะบ่หลาย ทีมงานนี่ก็ หลายเติบ กุ้งซิวบ่มีเนาะคือน้องไต่ หอยก็ บ่หลาย ได้หอยนี่ไผเก็บหอยนี่ยังอยู่เด้ นี่เด้ หอย ปลาบ่นะฮะ เออจะน้อยถึกเสียนใหม่นะโอ้ ใช้ปลาใหญ่นะใช้ปลาใหญ่ฮะ ฮะ เห็นบ่
ของคนเลว ใหญ่ป่า
เห็นอยู่บ่ หืม หมดแล้วแม่นบ่บัด อ่ะถือว่าจบเนาะ สำหรับการเอาปลามื้อนี้ก็ถือว่าแม่นสำเร็จ ไปเบิ่งผลงานเบิ่งตอนต่อไปเนาะผลงานที่ เก็บมานี่แหละเบิ่งล่างไปว่ามันสิได้จักโต
จะเอามากินหมู